สวัสดีครับเจอแล้วนะครับพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ผมต้นนะครับ
ไปดูมาแล้วเว้ย
ฮะ
ตัวอย่างกัปตันอเมริกาสี่
อืม
โคตรไฮบอกเลย
ใช่รู้สึกว่าดีกว่าที่คิดเยอะเลย
เออท่ามกลางข่าวลือที่รุนแรง
อ่า
เออและท่ามกลางแบบกระแสที่กดดันมันมากมายนะทั้งนู่นนี่นั่น
อืม
ไปดูมาแล้วไฮป์แต่พี่อยากจะบอกว่าพี่ก็มีความกังวลอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
ใช่ อ่า
ถึงความไฮป์นี้
ครับผม
มาวันนี้เราจะมาพูดถึงกัปตันอเมริกาสี่กัน
อ่าครับผม
ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเจาะเนื้อหานะ
อืม
ขอพูดถึงเนื้อหาของที่เราเห็นก่อน
อ่า
เราได้เห็นชัดๆเลยนะไอตัวเอโปซิโตชื่อเต็มมันชื่ออะไรนะ
อ่า จิอันคาร์โลเอสโปซิโตหรือคนขายไก่
เออเรียกคนขายไก่ก็ได้
อ่า
เออจาก Breaking Bad
ครับผม
ที่ตัวละครเนี้ยมันมีประเด็นสำคัญอ่ะมันไม่ใช่อะไรนะเว้ย
อืม
ที่พี่สนใจอ่ะเพราะว่ามันเกิดการ reshoot ขึ้น
อ่าใช่ที่เขาบอกว่ามัน reshoot ก็คือเพิ่มตัวละครของพี่แกเข้ามา
เออพี่เลยอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยมันถ้าตัวละครมันถึงขนาดที่เอามาโปรโมทเห็นนะในตัวอย่างเนี่ยมันโปรโมทหลายรอบเลยนะ
อืม ฮะ โคตรเท่
เออโปรโมทหลายทีเลยนะแล้วถึงกับการ reshoot เอาแกเข้ามาก่อนหน้านี้ไม่มี
อืม ใช่
หมายความว่าเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้คืออะไรวะ
อ่านั่นน่ะสิ
หรือว่าฉากแอคชั่นของแกจะหายไปเลยแต่ถ้าถ้าแบบเป็นก่อนหน้านี้หมายความว่าไอตอนแรกที่เขาพูดพูดกันมาว่ามันแบบ too political
อ่า
political เกินไปก่อนที่จะมีแก
ฮะ
หรือว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วนี้ก็เลยเพิ่มฉากแอคชั่นเข้ามาอีก
ใช่เพราะว่าที่แกมาโผล่แต่ละซีนที่เห็นในตัวอย่างนี่คือแอคชั่นถือปืนเลย
เออแบบถือปืนเท่ๆเลยแต่สำหรับพี่ยังไม่เห็นแกแอคชั่นนะแต่แกยืนเก๊ก
อืม ฮะ ยืนเก๊กแค่เก๊กก็เท่แล้วอ่ะ
แค่ยืนเก๊กใช่โดยที่เขามองว่าไอ้ตัวเนี้ยจะมีชื่อว่าจอร์จวอชิงตันหรือ
อืม
จี ดับเบิลยู Bridge
อ่า
อ่าเป็นตัวอะไรนะ
เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็น feel เจ้าหน้าที่ระดับสูงของชิลที่ออกมาอะไรประมาณเนี้ยเป็นทรงทรง anti-hero
อ่าเป็นทหารรับจ้างก่อนถูกป่ะอ่าโดยที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเจ้าของคนที่เล่นอ่ะเขาบอกว่าทุกคนที่มาทายยังทายไม่ถูกด้วย
ใช่ เออเหมือนว่ายังไม่ใช่เพราะว่ามันจะแบบตัวตนของเขาอาจจะสะท้อนสถานการณ์ปัจจุบันได้ดีกว่านี้
เออ เขาบอกเป็นตัวอื่น
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ่า
หรือว่าอาจจะใช่แล้วแล้วแกล้งทำไก่ก็ได้
ใช่เพราะ Marvel ก็ชอบทำอะไรอย่างนี้อยู่
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
แต่ผมว่าไอ้จอร์จวอชิงตันบิดนี่มันก็มีทรงเป็นไปได้นะเพราะมันดูเป็นการเมืองอเมริกาและชื่อคำว่าจอร์จวอชิงตันเนี่ยก็คือชื่อประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกา
อ่าใช่แต่ที่พี่สนบอกแล้วที่พี่สนใจมากกว่าคือว่าถ้าสมมุติว่าไปดูในโรงเนี่ย
อ่า
แล้วยกส่วนของแกออกอ่ะกูอยากรู้เลยหนังมันจะเป็นยังไง
น่าจะการเมืองจ๋าแน่
เอออยากรู้และอีกอันหนึ่งเป็นประเด็นที่น่าพูดถึงที่พี่เห็นก็คือว่า
ๆอ่า
มันมีซีนหนึ่ง
ครับผม
เออที่ตัวประธานาธิบดีอะนะ
อืม
นายพลรอสประธานาธิบดีเนี่ย
ครับ
พูดกับกัปตันอเมริกาว่าอยากจะบรรจุกัปตันอเมริกาเป็นตำแหน่งในกองทัพ
อืม
ซึ่งก็น่าสนใจอีกเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเคยเกิดขึ้นแล้วกับ ยู เอส Agent
อ่า
อ่า
ตอนในซีรีส์
เขายังไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนนะว่า ยู เอส Agent เป็นตำแหน่งในกองทัพหรือเปล่า แต่เนี้ยเกิดการพูดแล้ว
อืม
เออแล้วแซมวิลสันก็ตอบไปว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดการขัดแย้งล่ะ
อ่าจะทำยังไง
เออเพราะว่าถ้าบรรจุเข้ากองทัพ หมายความว่าต้องเป็นทหารและและทำคำคำสั่ง
อืม ใช่แล้วแล้วก็ตัวนายพลร้อยกับแซมนี่ก็เหมือนเรียกว่าเคยมีความขัดแย้งกันมาก่อนด้วยตอนภาค
อ่า
Civil War
แต่แต่พี่ชอบตรงที่ว่าพี่คิดในใจอย่างแรกเลยเฮ้ยงี้แซมก็จะมีเงินซื้อบ้านแล้วเด้ มีเงินซ่อมเรือแล้วเด้
เออรายได้ดีนะ
กูเป็นแซมกูจะหันไปบอกเลยว่า เออเงินเดือนเท่าไหร่ครับ <laughs> เฮ้ยจังหวะนี้ต้องถามเงินเดือนแล้ว
อืม
มึงต้องต่อรองแล้วจังหวะเนี้ยผมว่าผมอยากได้บ้านนะสวัสดิการมีอะไรบ้างนะ
ไม่ได้ไงศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
โอ้โห ศักดิ์ศรีกินไม่ได้แล้วโทนี่สตาร์กไม่อยู่แล้วตอนนี้
อ่ะ
ความจริงแล้วนี่คือสะท้อนโลกจริงนะเว้ย
อืม
พอโทนี่สตาร์กไม่อยู่แล้วอะทุกฮีโร่ทุกคนวงแตกและมีปัญหา
อ่าใช่ใครจะเป็นนายทุนให้อเวนเจอร์
สิ่งที่รวมฮีโร่ไว้ได้คือเงิน
เออ
เงินเท่านั้น เนี่ยเหมือน ดี ซี อ่ะถ้าไม่มีแบทแมนอ่ะไม่มีหรอกจัสติสลีกอ่ะ
อ่า ใช่
แม่งก็แก๊งเด็กกำพร้ายากจนกันดีๆนี่เองอ่ะ
เออ ขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน
เออขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน โอ้ยเป็นกูไม่ปฏิเสธนะบอก
อืม
อ่ะแล้วก็แสดงให้เห็นอีกว่าเป็นฉากที่ ไอ ซี อาร์ เนี่ยหรือเป็นคนดำ
อ่ะ อืม
super soldier คนดำเนี่ยยิงหรือลอบสังหารประธานาธิบดี นายพลรอสผิวขาว
อ่า
ซึ่งฉากตรงนี้แม่งทำให้พี่เป็นห่วงมากเลยเว้ย
ฮะ
เป็นห่วงแบบที่สุดเลยเพราะว่าตอนแรกอ่ะอย่างที่เราเขามีข่าวลือกันนะว่ารอบ
อืม
screen test ใช้คำว่าการเมืองมากเกินไป
อืม
พี่ก็คิดว่าเอ้ยมันจะเป็นการเมืองจ๋าๆขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกชื่อชื่อเดิมอะนะมันก็คือ The New World Order ซึ่งมันเกี่ยวกับขั้วการเมืองชัดเจนเป็นการเมืองชัดเจนสลับขั้วการเมือง
ฮะ อืม
New World Order แต่ถ้ามันมาแบบเปิดเรื่องแบบคนดำ ยิงคนผิวขาว
อืม
ทรงเนี้ยพี่กลัวว่าจะโว
อ่ามันจะมีประเด็นเรื่องนี้ใส่เข้ามาอีกหรือเปล่า
เออพี่กลัวว่ามันจะเล่นประเด็นผิวสีเยอะ แล้วคือเข้าใจว่าว่าตอนที่ตอนเป็นซีรีส์นะเออพี่รู้สึกว่ามันเล่นมาหนักหนาพอควรแล้ว
อ่า
กับเรื่องแบบ กัปตันอเมริกาผิวดำอ่ะ
อ่ามันเล่นเยอะมากเลย
เออมันเล่นมาหนักหนาพอแล้ว
แค่ตัว เอส อาร์ นี่ก็ได้
เออเยอะแล้วนะเยอะแล้วนะคือพี่เลยคิดว่าไม่อยากให้มันเล่นอีก
เออ อืม
คือจะแตะก็ได้
อ่า
เพราะว่ามันเป็นมันเลี่ยงไม่ได้หรอกนะเพราะเป็นกัปตันอเมริกาผิวดำ
อ่า
มันเลี่ยงไม่ได้หรอกแต่คือแบบเผินๆพอ
อืม
มึงไม่ต้องไปโฟกัสเยอะ
ใช่
แล้วไปลงที่การเมืองจะดีกว่าจะดีกว่าก็เลยเป็นห่วง ว่าแบบมันจะ woke ชิบหายเลยหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าถ้าจะออกทรงนั้นนะโอ้โห เซ็งบอกเลยเซ็งแน่นอนอะบอกพี่แตะผิวๆพอเออแล้วไปเล่นแบบสลับขั้วการเมืองเพราะว่าดูทรงมันก็เป็นทรงอย่างนั้นที่ในตัวอย่างมันมีแบบชาติต่างๆ
<laughs> อืม อ่า อ่า
เหมือนเป็นการชิงอำนาจป่ะ
ชิงอำนาจหรือชิงทรัพยากรกันเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราในตัวอย่างมันจะให้เห็นไอ้ร่างของไอ้เทียมุตอ่ะ
เออ อืม
อ่ะแล้วมันก็มีฉากที่เหมือนทำสงครามกันเห็นเรือรบของอเมริการะเบิดอะไรเงี้ยเออผมก็เลยคิดว่าอาจจะชิงทรัพยากรจากซากไอ้เทียมุตนี่หรือเปล่า
พี่พี่ตีความหมายว่าถ้ามันอยากเล่นดีจริงๆนะพี่มองว่ามัน New World Order ที่ความหมายของเดิมของชื่อเก่า
อืม
มันอาจจะหมายความว่าใครที่สามารถยึดทรัพยากรหรือยึดครองอำนาจบางอย่างได้และจะเป็นผู้นำโลกใหม่
อืม อันนี้ก็มีความเป็นไปได้
เออ เป็นผู้นำโลกใหม่อยากให้มันเล่นเรื่องประเด็นนี้นะ
อ่า
แล้วก็ให้มันแล้วมันกลิ่นอายขอเป็นแบบ Winter Soldier ภาค Winter Soldier ไปเลย
อืม ใช่แบบกำลังกำลังดีเลย
คือแค่ทำแบบ Winter Soldier ได้ก็จบแล้ววิว่ายังไงก็ต้องดี
อ่ะครับผม
อืมอย่านะบอกแล้วอย่านะมึงอย่าโวกให้กูเห็นนะ
<laughs>
กำหมัดรอต่อยเลยนะ
คือพอมีได้แต่อย่าเยอะ
พอมีพอหลีกเลี่ยงไม่ได้พอ
อ่า
เออใส่มาตามบริบทมัน
อืม
แต่อย่าไปนั่งแบบงงแงทั้งเรื่องไอ้เหี้ยกูผิวดำกูเป็นกัปตันไม่ได้เอ้ยคนดำลอบสังหารประธานาธิบดีคนขาววนอยู่แค่นี้ไม่ไหว
โฟกัส <laughs> อ่า อืม
เออแล้วก็อีกฉากได้หลายฉากให้เห็นนะแบบเห็นแซมได้ออกปฏิบัติการ
อ่า
แต่มันไม่มีสาร super soldier ถูกป่ะ
อ่าใช่
ทำไมรู้สึกว่าทุกครั้งที่มันออกปฏิบัติการอ่ะอย่างมีในตัวอย่างมีฉากแบบเดินเข้าไปห้องใต้ดินมืดๆ
อ่า
ทำไมกูรู้สึกเหมือนมันจะตายให้ได้แบบมันมันพร้อมจะปิวให้ได้เลยวะ
อ่ามันดูเปราะบางเหลือเกิน
เออมันพร้อมจะแบบ <laughs> กูจะไปได้ทุกเมื่อ
อ่าแล้วศัตรูมันแต่ละคนนี่ตึงๆทั้งนั้น
เออแล้วแล้วเห็นแค่เอาทหารถือปืนยืนล้อมมันอ่ะ
อ่า
พี่ก็กลัวแล้วว่ามันจะตุยเอ้แต่ดีนะเป็นความรู้สึกที่ดีแปลกๆเหมือนประมาณแบบ
<laughs> อ่า
มันได้ลุ้นดี
อ่ามันไม่ได้ดูเก่งเวอร์เกินไปอ่ะ
เออมันได้ดูไอ้ไอ้กระจอกนี่มันจะทำอะไรได้อะไรฮะ ก็เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ดี
ใช่มันจะลุ้นว่ามันจะสู้ยังไงกับสถานการณ์ที่มันดูเป็นรองขนาดนี้
อ่ามันมันเป็นรองหมดอ่ะไอ้นี่แค่ถือปืนมันก็เป็นรองละเออเผลอๆเจอทหารรับจ้างเก่งๆมันก็สู้ยากละ
<laughs> อืม
อาจำอย่างตอนไอ้ภาคกัปตันอเมริกาได้ไหม
ฮะ
เออที่มันเจอทหารรับจ้างรับจ้างบนเรือไอ้แบบไอ้พวกคอสบอลอ่ะ
อ่า อ่า
ไอ้นั่นมันโคตรเก่งกันเลยนะเว้ย
เออทหารแบบฝีมือดีเลยอ่ะ
เออ เออ เจอแซมอ่ะว่าแตก
ไม่รอด
ไอ้แค่กัปตันมี super soldier ยังเกือบแพ้
อืม
เออแซมว่าแตก
เออ
เออมันจะสู้ไอ้พวกนั้นไงวะ
อันนี้อะไรมีผู้ช่วยไง
ผู้ช่วยมันก็ไม่ได้เก่งเลย
มือใหม่
นะพูดถึงผู้ช่วยมาแล้วไหนพูดถึงผู้ช่วยมาแล้ว
อ่า
ภาคนี้ก็ได้เห็นผู้ช่วยด้วยว่าเป็นฟอลคอนคนใหม่
อ่าเป็นชื่อวอคินตอเรส
อ่าโดยที่ว่าแบบบินข้างกันเลยเท่บินข้างกันแต่คือใน
อืม
comic อะนะครับใน comic เขาไม่ได้เป็นทหารใน comic เขารู้สึกว่าเป็นเด็กธรรมดานี่แหละแล้วก็โดนจับไปทดลองเออเลยมีปีกมีกรงเล็บ
อ่า
แบบสื่อสารทางจิตได้อะไรเงี้ย
ฮะ
ก็คือเก่งอะ
อืม
ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา
อ่า
แต่ในเนี้ยเป็นแค่ทหาร
ก็เหมือนฟอลคอนเลย
แล้วเหมือนจะใช้เครื่องบินเจ็ตเหมือนฟอลคอนเหมือนเดิม
อ่าแค่เอาชุดฟอลคอนมาใส่
อ่าก็ประมาณนั้นก็ต้องมี sidekick คนใหม่ไง
อ่า
เออทำไมแม่งดูแบบ ไม่ให้มันเก่งสักหน่อยวะหรือว่ามันจะเกินหน้าเกินตาวะ
<laughs> เดี๋ยวเกินกับตันเลย
เดี๋ยวก็อ๋อเดี๋ยวมีปีกจริงไม่ได้เกินกัปตันเดี๋ยวกัปตันจะดูด้อย
อ่าใช่ เออ
คือเหมือนพี่ว่าคิดมาว่า เขาดูชูให้กัปตันอเมริกาคนใหม่เนี่ยเป็นคนธรรมดา
อืม
มากๆเลย
ใช่
เออแล้วเลยแบบคงไม่คิดว่าจะไปเปลี่ยนมันหรอก คงไม่คิดแบบอยู่ดีๆให้พลังหรือให้สารอะไรพวกเนี้ย
อ่า
หรือว่าจะให้อยู่วะ
ผมว่าไม่น่าแบบมันดูมันอยากเป็นตัวมันเองอะเพราะว่า
เออ
ถ้ามันเล่นเอาซูเปอร์ไอสาร super soldier ฉีดเข้าไปเงี้ยมันก็จะ
จะไม่ใช่แบบเดิมนะ
ใช่มันก็จะเป็นเหมือนสตีฟโรเจอร์ไง
เออแต่ คือคือชอบนะคอนเซปต์เนี้ยรู้สึกว่ามันแบบเท่ดี
อืม ฮะ
คนเราเก่งได้โดยไม่ต้องแบบนู่นนี่นั่นอ่ะแบบแบทแมนอ่ะเออมันเท่ดีแต่คือแบทแมน
อืม อ่า
ที่เขาไม่ประสบความสำเร็จมากมายเพราะความจริงแล้วแบทแมนต้องเวอร์
อืม
มันต้องขยับฉลาดกว่าชาวบ้านเขา
ใช่
มันต้องมีมันสมองมากกว่าชาวบ้านเขา
คือมันแค่สู้แบบกำลังมันสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้แต่สมองมันไม่เทพ
เออ เออมันต้องแบบเหนือกว่าชาวบ้านอ่ะเออแต่ว่าพอถ้าเกิดแซมเนี้ยมันก็ทรงมันก็ไม่ได้ป่ะ <laughs> มันก็แบบทหารธรรมดา
อ่า อ่ามันก็ดูเป็นเหมือนแบบ อ่าธรรมดาเพิ่มเติมคือมีชุดเกราะ
เออแล้วพอมันมันไม่มีพลังวิเศษเนี้ยมันจะไปสู้ใครได้หรือเปล่า
อืม
แล้วยิ่งอ่ะพูดเรื่องต่อไปเลยยิ่งภาคนี้ต้องเจอกับเรดฮัก
อ่าที่เราได้เห็นกันแล้ว
ซึ่งเรดฮักเนี่ยก็คืออย่างที่รู้กันว่ามันก็ต้องเป็นนายพลลอสนะหรือว่าเขาจะแก้ก็ไม่รู้แต่ว่าน่าไม่น่าแก้หรอกน่าจะเอาแล้ว
อ่าฮะ แต่ไม่น่าแก้อะเพราะว่ามองมุมข้างก็ดูเป็นแฮร์ริสันฟอร์ดอยู่
เออ น่าน่าจะใช่อยู่แล้วไม่น่าหนีโดยที่เจอไอ้เรดฮักเนี่ยมันโหดมากนะเว้ย
อืม
มันเป็นตัวที่แบบโหดต่อยชนะฮักด้วยซ้ำอ่ะ
อ่า
เออแต่มันมีจุดอ่อนเรื่องความร้อนอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าถ้ามันร้อนเกินไป
เออมันก็จะ heat อาจจะใช้จุดนี้มาเอาชนะ
อืม
ก็ได้
แบบหนีหลบหนึ่งเดียว
ล่อให้ใช้พลังไปเรื่อยๆจน
อ่า
heat เองอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่ามันเก่งมากๆอ่ะเฮียมึงลองนึกภาพเป็นคู่มวยอ่ะแซมวิลสัน
อืม
new กัปตันอเมริกา
อืม
เรดฮักไอ้เชี่ย
บอกเลยว่าโล่ไม่ช่วยอ่ะ
เหมือนเด็กปสองต่อยกับไมค์ไทสันน่ะว่ามันไม่น่าไหวปะวะ
เออ โล่ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะอันเนี้ย
อืมพี่ว่ามันก็ต้องดูนะว่าเขาจะทำให้มันออกมาดูแล้วแบบ ไม่เคอะเขิน
อ่าหรือเขาจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแบบไปเอาฮักมา
ไม่แปลก ฮักมาช่วยเหรอพี่แต่พี่รู้สึกว่าถ้าเอาฮักมาช่วยมันก็ดีนะแต่มันมันจะลดคุณค่าของกัปตันอเมริกาลงอ่ะ
อ่าใช่ อืม
ไม่อยากให้ลดคุณค่าของกัปตันอเมริกา
อืม
เพราะว่าเนี่ยมันมีประโยคนึงในหนังเลยนะที่มันพูดว่านายไม่ใช่สตีฟโรเจอร์
อืม
ซึ่งประโยคเนี้ยพี่รู้สึก touch เป็นพิเศษ
ครับ
เพราะพี่รู้สึกว่าทั้งในหนังเองที่ตัวไอ้แซมวิลสันมันต้องเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเอง
นะฮะ
ให้ทั้งโลกได้เห็นว่ามันไม่ต่างอะไรจากสตีฟโรเจอร์มันเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ได้ทั้งนั้นที่ก่อนก่อนหน้านี้มันก็ยังกลัวๆอยู่ที่
อ่า มันยังยังไม่แน่ใจสักทีไม่กล้าถือโล่อะ
เออมันไม่กล้าถือเลือกบอกเป็นผิวดำไม่กล้าถือโล่อะ
มันไม่ไม่ไม่คู่ควรบอกว่ามันไม่คู่ควร
เนี่ยไม่คู่ควร นายเห็นไหมล่ะเป็นคนผิวดำถือโล่กัปตันอเมริกามันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยตั้งแต่ภาคที่ซีรีส์นะ
เออ อ่าแต่ซีรีส์มันก็ทำให้มันรู้สึกว่ามันเริ่มคู่ควรแล้วอ่า
อ่า พี่พี่โอเคนะซีรีส์พี่โอเคนะถึงแม้จะไม่ชอบชุดมันตอนท้าย
<laughs>
ไอ้ยี่ย่นมาเชียแต่นั่นแหละพี่ก็โอเคแล้วก็
อ่า
ให้กำลังใจเอาใจช่วย
อืม
พี่รู้สึกว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่ามันไม่ได้แค่พูดถึงในหนังไง
อืม
คือเรื่องเนี้ยมันเหมือนกับการพูดถึงโลกความจริงด้วย
อ่าใช่
เออทั้งแบบว่าทั้งโลกความจริงที่มันต้องพิสูจน์ตัวเอง
อืม
ว่าแบบเอ้ยมันคือสามารถนำแฟรนไชส์นี้ได้
อ่า
มามาแทนตัวคริสได้อย่างเงี้ยเออ
อ่าฮะ
ซึ่งที่รู้สึกว่ามันคริสอีวานมันก็แบบรอยเท้ามันใหญ่อะนะ
อ่าใช่
เออแล้วพี่รู้สึกว่ามันต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะเพราะว่าอย่างตอนคริสอีวานมันก็พิสูจน์ตัวเองมาเยอะ
ใช่
จากตอนแรกใส่ชุดกัปตันอเมริกาที่ดูแบบกะโหลกโป้งอะ
อ่าแล้วมันดูเป็นหน้าหล่ออะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
เออโดนแซวมาตั้งแต่เล่น Fantastic Four อ่ะ
อืม
คือคริสอีวานไม่แน่ใจว่าจะรับบทกัปตันอเมริกาดีไหมด้วยซ้ำ
อ่าใช่
เออแล้วพอมาเล่นก็แบบ กลางๆ
อืม
เรื่องแรกก็กลางๆเออแต่มันยิ่งเล่นมันยิ่งดีมันยิ่งดีมันยิ่งดีจนสุดท้ายก็แบบเป็นภาพจำแล้วว่ากัปตันอเมริกาต้องเป็นอย่างนี้
ใช่
เออแล้วก็แบบแบบชัดเจนว่าเป็นผู้นำแต่อันนี้พอมาถึงปุ๊บไอ้นี่มาถึงคนคนใหม่แซมวิลสันเออแม็กกี้ชื่อแม็กกี้ใช่ไหม
อืม แอนโทนีแม็กกี้
เอเอนโทนีแม็กกี้ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันเหมือนอย่างตอนที่เออคริสอีวานเคยทำ
อ่าใช่ครับ
เออเหมือนอย่างที่สตีฟโรเจอร์เคยทำพี่เลยมองว่าเอ้ยมันน่าสนใจเพราะทั้งชีวิตจริงและในหนังไม่เหมือนกันเลย
อ่าไม่ต่างกันเลยอ่ะเออ
เออไม่ต่างกันเลยมันมันให้อารมณ์เดียวกันเลยแล้วมันก็ทำให้แบบอยากเอาใจช่วย
อืม
คือผมเชื่อว่าอะไรพวกเนี้ยมันต้องพิสูจน์ตัวเอง
อ่า
มันสีผิวไม่ได้ช่วยมึง
อ่าใช่อ่ะ
เออ มึงจะผิวดำผิวอะไรไม่ได้ช่วยมึงไม่ได้ทำให้มึงได้สิทธิพิเศษว่าแบบ
อืม
เราจะได้เป็นอะไรง่ายๆใช่ไหมอันนี้ก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน
ใช่ครับ
น่าสนใจอันนี้น่าสนใจอยู่ มาแล้วก็ยังมีเรื่องนึงที่เห็นแวบๆมานะ
ฮะ
คือเหมือนเกิดในญี่ปุ่น
อืมอ่า
หลายๆเหตุการณ์
อ่า มันเห็นมีพวกต้นซากุระอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแบบตัวนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นมันติดธงญี่ปุ่นนำชุดมันด้วยอ่ะ
คือสนใจว่าที่คุณต้นพูดไงว่าหรือจะไปชิงทรัพยากรกันแถวญี่ปุ่น
อืมไอไอซากนั้นมันในใน Eternal มันได้บอกว่ามันอยู่ที่ไหน
เอาจริงๆป่ะไอ้ตรง Eternal เนี่ยไอ้ตรงซากนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ทุเรศมากตรงที่ว่าตั้งแต่ไอ้ซากนั้นผุดขึ้นมายังไม่มีเรื่องไหนแม่งพูดถึงนะมาเลยเต็มที่มีเห็นในข่าวนิดนึงไหมบางอันเนี่ยเออ
อ่า <laughs> ใช่ เออ มันเพราะว่า Eternal ก็บอกว่าผุดมานานแล้วนะแต่แบบไม่พูดถึงเลยอ่ะ
เออ ซากแม่งใหญ่เท่าฟ้าไอ้โหเชี่ย
เออ
แล้วคือเหตุการณ์ที่ไอ้ตัวไอ้อีเทอร์เผา Eternal แม่งโดนจับไปอ่ะ
อ่า
ก็ไม่มีใครพูดถึงไอ้เหี้ยนั่นเหมือนแบบมีพระพระเจ้าอ่ะตัวใหญ่เท่าโลกอ่ะ
<laughs> อ่า
แม่งมายืนแล้วก็
ทุกคนมองไม่เห็นเหรอ
ไอ้เชี่ยกูงง โอ้แล้วซากไอ้นั่นตัวตัวทะลุทะเลมาใหญ่เท่าฟ้าก็ไม่มีใครแคร์
<laughs> อ่า
อ่าเรื่องนี้อาจจะเริ่มพูดถึง
อ่าใช่
พูดเถอะเฮียมึงมึงทิ้งไว้นานแล้ว
ตั้งขนาดนี้อะ
เออมึงทิ้งไว้นานแล้วมึง
เอาคนเอามาใช้ได้แล้วอ่ะ
เออมึงเอามาใช้เถอะขอร้องนะไม่ไหวละเออแล้วก็เห็นงานศพด้วย
อ่าครับ
แต่พี่ดูดูจากกลิ่นงานศพแล้วเหมือนเหมือนจัดที่ญี่ปุ่นเงี้ย
อืม
พี่ว่าก็อาจจะไม่มีอะไรก็ได้
เหมือนจะเป็นแค่อาจจะเป็นแค่คนสำคัญของอเมริกาที่อาจจะเสียชีวิตตอนที่มันมีฉากอันนี้ไง ลอบยิงกัน
อาจจะไม่มีอะไรก็ได้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้รอดูไปคุณต้นบอกอาจจะเป็นสตีฟโรเจอร์เหรอ
อืม แต่ไม่น่าใช่อ่ะผมว่าไม่น่าใช่
พี่ว่าเขาน่าจะเอาสตีฟโรเจอร์โยนหลบไปเลยเท่าที่ดูนะน่าจะไม่กล่าวถึง
อืม แทบจะไม่กล่าวถึงอาจจะกล่าวแค่คำพูดนั่นแหละว่าถ้างานศพสตีฟจริงผมว่ามันต้องยิ่งใหญ่กว่านี้มันต้องมาทั้งทีมเวนเจอร์แล้วแหละ
อืมบอกเออ ใช่คิดว่าคิดว่าน่าจะมีกล่าวน่าจะมีพูดถึงแต่ว่าแบบน่าจะกล่าวถึงให้แบบเอ้ยเขาก็ไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่า ถ้าเต็มที่ให้ใหญ่สุดก็ประธานาธิบดีคนเก่าอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าจะโผล่มาวะ
<laughs>
ไอ้เชี่ยถ้ามีสตีฟโผล่มาก็เท่นะเว้ย
เออแบบโผล่มา
มาให้กำลังใจหน่อยอะไรเงี้ย
นิดนึงอะมาพูดให้สติ
เออว่าดีนะว่าดีนะ
เออไปขอคำแนะนำจากสตีฟอะไรเงี้ย
เออพี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าน่าสนใจถ้าแบบสตีฟจะโผล่มานะ
อืม
มีกรี๊ดได้อยู่
อ่า
ทำให้เป็นเรื่องง่ายแล้วก็ทำให้กรี๊ดได้อยู่
อ่า ใช่แต่ไม่ต้องเยอะเกินเดี๋ยวกบแซมบท
ดี เรื่อง มึงไม่ต้องเยอะไป นิดเดียวพอ
อืม
นิดเดียวพออ่าแล้วก็มาพูดถึง เรื่องข้างนอก ของมันบ้างดีกว่า
อืม
ซึ่งกระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ
อ่า
อย่าง teaser ที่ผ่านมาเนี่ยปกติต้องโดนถล่มแล้วถูกป่ะ
อ่า
อันนี้ไม่โดนนะยอดไลค์อยู่ที่ สี่ร้อยเค หรือ สี่แสน
ฮะ
dislike อยู่ที่ประมาณ แสนสอง
อ่า
ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ครับในสัดส่วนนะ
ดี ดีกว่าอากาธาอีก
อ่า
อ่าดีกว่าอากาธาอีกขนาดอากาธาก็รอดแล้วนะ
อ่าฮะ
ช่วงนี้รอดสองเรื่องติดแล้วด้วย
อืม
ซึ่งที่ดูตัวอย่างแล้วก็ ทั้งอากาธาแล้วก็ทั้งกัปตันสี่เนี่ยพี่ถือว่าใช้ได้
อ่าตัวอย่างถือว่าประสบความสำเร็จ
เออเราอย่างถือประสบความสำเร็จอ่ะ อันนี้มาถึงประเด็นหลักอีกอย่างหนึ่งแล้วที่อยากจะพูดถึง
อืมครับผม
คือเรื่องข่าวลือต่างๆของมันเว้ยคือช่วงนี้มันมีกระแสถกเถียงกันเยอะมากเกี่ยวกับข่าวที่ว่าแบบ budget ของมันคือความจริงแล้วเท่าไหร่
อืม อ่ามันไม่ได้เปิดชัวร์ๆขนาดนั้นใช่ไหม
อืมคือต้องยกก่อนว่าคือมันมีข่าวลือมาหลายรอบแล้วเรื่องกัปตันอเมริกาเนี่ยทั้งเรื่อง screen test ทั้งเรื่องการ reshoot หลายรอบและทั้งเรื่อง budget คือก็อย่างที่บอกมานะครับว่าข่าวลือก็คือข่าวลือ
อืม
อ่าแต่ว่ามันก็มีข่าวหลักมา
อืม
อย่างเช่นไอ้ Hollywood Reporter
อ่า
อ่าที่บอกว่าความจริงแล้ว reshoot ทั้งหมดเนี่ยที่รู้มาตอนนี้ของมันมีแค่ครั้งเดียว
อ่า
อ่าส่วน budget เนี่ยก็ไม่ได้บอกจำนวนแต่ก็บอกว่าไม่ได้แพงมาก
อืม
อยู่ในระดับเดียวกับพวกแบบกัปตัน Marvel อะไรพวกเนี้ย The Marvel อะไรพวกเนี้ยสามร้อย สองร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้เออซึ่งถ้าให้พี่มองนะเอาเรื่อง
อืม
reshoot ก่อน
อ่า
เรื่อง reshoot เนี่ยไอ้ข่าวลือ reshoot นี่พี่บอกเลยว่าเชื่อข่าวกระแสหลักอะค่อนข้างยากนิดนึง
อ่าครับผม
เพราะต้องต้องยืนยันก่อนเลยว่าต้องแต่ดูข่าวในวงการภาพยนตร์มานะ
อืม
พวกอย่าง Hollywood Reporter Variety อะไรพวกเนี้ย
นะฮะ
เออพวกข่าวสื่อกระแสหลักอะมันคือข่าวที่ confirm แล้วและมันคือข่าวที่ค่ายตั้งใจปล่อย
อืม อ่า
เพื่อให้ใช้สื่อพวกนี้ตีแผ่ให้
อืมก็เหมือน confirm มาจากค่ายแล้วว่าอ่าต้องควรตีแบบนี้อะไรนี้
อืม คือพูดง่ายๆมันคือข่าวที่ค่ายอยากให้ทุกคนรู้นั่นแหละ
อ่าก็คือค่ายปล่อยมาเอง
ค่ายปล่อยมาเองแบบค่ายตั้งใจปล่อยเผลอๆจ่ายตังค์ให้ปล่อย
อ่า
เออคือพูดง่ายคือค่ายตั้งใจ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงพวกนี้มันไม่มีทางรายงานข่าวเสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าสมมติมัน reshoot หลายรอบอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบมีการใช้ budget แบบ over budget พวกนี้จะไม่ได้สิทธิ์รายงานแน่นอน จะไม่มีทางที่ข่าวสื่อกระแสหลักจะได้รายงาน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าค่ายมันไม่มีทาง confirm ไง
อ่าก็จริงก็แทบไม่เห็นเลยนะเพราะ
ถูกป่ะ ค่ายมันไม่มีทาง confirm ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
พวกนี้มันก็จะมีแค่แบบ ข่าวทรงดีๆอะไร
อยู่แล้วอาถามจริงสมมุติถ้ามันแบบ over budget ไปแล้ว
อืม
ค่ายจะบอกไหมประกาศเอ้ย Hollywood Reporter กู over budget แล้ว ประกาศดิ
<laughs>
มันจะบอกทำเชี่ยอะไรไม่บอกหรอก
บอกให้ตัวเองเจ็บทำไม
เก็บไว้จนมันตายอ่ะเหมือนตอนแบบอย่าง
อืม
Ant-Man เนี่ย ที่ตอนแรกมีข่าวมาว่ามันใช้เงิน สองร้อยยี่สิบ ล้าน budget
ฮะ
สุดท้ายพอโผล่ไป ไอเจออังกฤษ เพราะว่าอังกฤษมันเจอภาษีไงต้องเปิดเผยโผล่มา
อ่า
สามร้อยยี่สิบ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
แล้วแต่ยังดีหน่อย อังกฤษลดภาษีให้ ก็ลดไป
ฮะ
ห้าสิบ ก็เหลือมา สองร้อยเจ็ดสิบ มีโอ้โหหลายรอบ
ก็เรียกว่าไม่ตรงกับที่ มันออกมาตอนแรก
Doctor Strange ก็โดนไม่ต่างกันตอนแรกมาอย่าตัวเลขหนึ่งเจอเปิดภาษีไปอีกตัวเลขหนึ่ง
ฮะ อืม อ่า
มันอย่างนี้แหละคือข่าวดีอ่ะเขารายงานอยู่แล้ว
ฮะ
อ่าอย่างข่าวเนี้ยมันมีข่าว reshoot เยอะเขาก็ปล่อยบอกว่าเอ้ยเนี่ย reshoot รอบแรก
อืม
อืมความจริงมันจะกี่รอบไม่สำคัญหรอก <laughs> มึงไม่ต้องรู้แล้วต้องบอกไม่ต้องรู้แต่จำไว้ว่าอันเนี้ยรอบแรก
อ่า อ่า
อันเนี้ยรอบแรกจำไว้
reshoot คือ reshoot อะไร
เออ reshoot คือ reshoot ผมว่ามันก็อย่าไปคิดมากไอ้พวกเนี้ยผมว่าเสพบันเทิงได้อยู่
อืม
อ่าแต่ก็รู้แค่ว่าอ่ะอันเนี้ยคือที่ confirm ที่ค่ายเขายืนยันมา
อ่า
อ่าแต่ไม่ต้องห่วงพวกค่ายพวกนี้มัน ตามใบสั่งอยู่แล้ว
ฮะ
<laughs> เออมันตามใบสั่งอยู่แล้ว
อืม
ไม่งั้นไม่งั้นค่ายมันไม่ยืนยันพวกนี้ไม่กล้ารายงาน
อ่า
เออถูกไหม
ก็จริง
ถ้านั้นมันจะจะมีข่าวเสียทำไมค่ายมันจะยืนยันข่าวเสียทำไมถูกป่ะ
ครับผม
อืม อยากคุณต้นมีอะไรเสริมไหม
ก็มีนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าไอ้ ที่แบบว่าเมื่อกัปตันปล่อยตัวอย่างออกมา
อ๋อ อันนี้เข้าการเมืองแล้วครับ
อ่าเข้าการเมืองจริงจังเลยครับที่พอตัวอย่างกัปตันปล่อยออกมาได้วันหนึ่งวันต่อมาทำก็คือโดนแบบใน
โดนลอบสังหาร
ตัวอย่างเลย เออ
เฮ้ยข่าวทำนี่มันอยู่นะ
ครับ
เออข่าวทำนี่มันอยู่
เออมันซึ่งอันเนี้ยผมก็ไปนั่งดูมาฝรั่งเขาก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เหมือนกัปตันอเมริกามันทำลายอนาคตล่วงหน้าไว้อะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างตอนภาค Winter Soldier อย่างเงี้ยมันเคยมีเหตุการณ์อะไรประมาณนี้เหมือนกัน อย่างตอน Winter Soldier เนี่ยไอเรื่อง Project Insight ของ Hydra ที่มันจะไว้สอดส่องคนอื่นอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจสโนเดนนะ
มัน อ่ามันก็ไปสอดคล้องกับประเด็นของสโนเดนที่ออกมาแฉรัฐบาลสหรัฐว่าไปสอดส่องประชาชนกันอะไรประมาณนี้ฮะ
อ่าโอเคอันนี้เข้าใจ
อืม
อืมแต่ว่าไอ้ข่าวทำนี่น่าสนใจมากนะ
ฮะ
คือความจริงแล้วถ้าใครตามข่าวของการเมืองอเมริกานะ
อืม
จะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คะแนนเสียงมันไปอยู่ทางฝั่งริพับลิกันแล้ว
อ่า
และค่อนข้างผมว่าค่อนข้างชัวร์ระดับหนึ่งแล้วแล้วว่าริพับลิกันน่าจะชนะ
อ่า
ก็ไบเดนแม่งหนักหนาเอาการแล้วเออ
อ่าก็เพราะว่าอาการแก
พูดไม่รู้เรื่องแล้วเออแกพูดไม่รู้เรื่องแล้วเออก็น่าจะชนะอยู่แล้วแล้วยิ่งกระแสต่อต้าน
อืม
woke
อืม
มันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นมากชนิดที่แบบว่าใครที่ไม่ใครที่เคยเกลียดทำตอนนี้ก็ชอบทำไปแล้วเออเพราะว่าแบบ
แรงมาก <laughs>
woke มันหนักหนามากโดนต่อต้านสูงมาก
อ่า อืม
ทรัมป์น่าจะค่อนข้างชนะชัวร์แล้ว
ฮะ
มันเลยการที่โดนรอบมันเลยสมเหตุสมผลมากขึ้น
อืม อืม
สกัดดาวรุ่งอ่ะ
อ่า
อ่าคือยังไงก็ไม่ควรให้มึงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออประมาณนั้นนะ
แต่แต่จากที่ดูมือปืนนี่ก็เด็กนะ
เด็กอายุยี่สิบกว่าเอง
เออยังไม่รู้รู้แล้วว่าเป็นใครแต่ว่าดูประวัติอยู่ยังไม่แบบเห็นว่าประวัติสะอาด
ฮะ อืม
ไม่ใช่มือปืนประวัติสะอาด
ฮะ
ไม่รู้ว่ามันยิงเพราะอะไรอยากดังเบียวโวกเกียรติส่วนตัว
อืม หรือว่ามี
หรือว่าเรื่องหลักเออก็ต้องรอชมไปแต่เห็นว่าเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงนะ
เบื้องหลังเปล่า ฮะ
เออมีผู้เสียชีวิตมีอะไรนะ
อืม
น่าน่าเป็นน่าห่วงเหมือนกันช่วงนี้สังคมอเมริกา
ใช่ ใช่เพราะว่าโหหลายอย่างเลยอะตั้งแต่บอลโคปาที่แบบจัดงานไม่ดีจนทำให้แบบมีการตีกัน
เออ
อะไรอย่างนี้อีก
สังคมมันค่อนข้างรุนแรงอเมริกาช่วงนี้
อ่าใช่ แล้วก็เหมือนสังเกตได้ว่าหนังและซีรีส์ช่วงนี้ของอเมริกาเนี่ยพูดถึงการเมืองเยอะมาก
อืม The Boys ไง
อ่าอันนี้ก็คือเล่นประเด็นนี่ชัดเลย
โอ้โห The Boys นี่หนักจัด
อ่า
The Boys นี่แทบจะเป็นหนังการเมืองไปแล้วอ่ะ
อืม
พูดถึงการเมืองแบบ โอ้โห คือปกตินะครับหลายๆเรื่องอ่ะเขาก็คือยกเหตุการณ์มาเหตุการณ์นึงใช่ไหม
อืม
แล้วก็แบบเอามาเสียดสีเอามาแซวเอามานู่นเอามานี่มาปั้นสถานการณ์ใหม่แต่
อ่า
The Boys เนี่ยแม่งแทบจะยกมาทั้งอันเลยแล้วสลับนู่นนิดนี่หน่อยแล้วก็ล้อกัน
เออ อ่าแก้นิดแก้หน่อยใช่
แต่แต่ The Boys นี่ไม่ต้องห่วงครับยิ่งยิ่งนานไปยิ่งชัดเจนว่า woke ชัดเจน
อืม
เพราะว่ามันเลือกข้าง
อ่าเหมือนเขาเลือกข้างมาแล้วอ่ะ
มันมันชี้แล้วอ่ะมึงดูนะมึงดูนะไอ้พวกเคี้ยเนี่ยมันเลวไอ้พวกเนี้ยมันดีแม่งชี้แบบชัดๆเลย
อ่า อืม
ก็นั่นแหละครับแต่ผมว่าก็ เนื้อเรื่องมันดีขึ้นนะ
ใช่
คือตอนแรกตอนหนึ่งสองสามของใน The Boys กูคิดว่าเอาละ
อืม
เลอะเทอะไอ้
<laughs>
เลอะเทอะ เออแต่พอหลังๆอ่ะเออค่อยมีเนื้อเรื่องอ่ะ
กลับมาได้ยิ่งตอนเจ็ดนี่รู้สึกว่าเหมือนขมวดปมหลายอย่าง
ค่อยมี ในที่สุดมึงก็มีเนื้อเรื่อง
เยอะเลย อ่า
เออในที่สุดก็มีเนื้อเรื่อง ก็โอเค โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับถ้าหากเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือจะกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความเห็นอะไรทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่านเอ้ยคุณต้นเห็นเปล่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งเว้ยหลุดมา
ฮะ อืม
บอกว่า อยากให้คุณบอลคุณต้นแนะนำหน่อยว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนทำไมทำช่อง
<laughs> อ่าครับผม
เออเรียนอะไรมาล่ะคุณต้น
อ่า
คุณต้นเรียนอะไรมา
ก็เรียนภาพยนตร์มาเนี่ยแหละ
อ่าผมเปล่านะครับผมเรียนคอม
<laughs> แต่มันก็เป็นแบบเรียกว่าคนชอบดูหนังแล้วก็ชอบบ่น
เออชอบบ่น
เออก็เลยมาทำรายการนี้กัน
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นเอาแค่นี้พอพอหอมปากหอมคอ
ครับผม
อย่ารู้เยอะเลย
อืม <laughs>
โอเคครับผมก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะโอ้โหอยากให้พวกเรามีเพื่อนมาคุยดูหนังกันเยอะๆครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ